ยากเหมือนกันนะเนี่ย อ่า เอาเอาพัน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 หนึ่งสองสามตกกะละมัง
วิ่ง วิ่งเร็ว
วิ่ง วิ่ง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  ต้องใช้สมาธิมากๆเลยนะครับ มือต้องนิ่งนะครับ โหยากเหมือนกันนะเนี่ย โอ๊ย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 โกอูได้แล้ว
อันตัวเล็กๆ
<laughs> อ่ะโกอูได้แล้วโกอูวางไว้หนึ่งตัวของโกอู น้องชอนได้แล้วก็น้องชอนวางไว้ด้านขวามือนะ อ่า น้องชอน <laughs> มันต้องแบบใช้สมาธิสูงมาก ตัวที่สองของโกอู เอาเอาพัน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  ไอ ได้จ้า ได้จ้า วางจ้า
ใช้มือช่วย
โอ้โหเวลาเขาตกเป็ดกันจริงๆ เขาไม่ได้ใช้มือช่วยนะ เขาห้ามใช้มือโดนนะผิดกติกานะแอดน้องชอนจับให้ดูหน่อยครับ
นี่เลยค่ะเดี๋ยวว่าจะตอนจับ มือนี่เลย
ดูนะ อุ๊ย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 ได้แล้ว เย้ อยากให้น้องชอนโชว์ เดี๋ยวก็อู้กับน้องชอนจะดูดิใครจะ หยิบได้ก่อนกัน ก็คือตอนนี้โกอู้กับน้องชอนก็คือฝีมือดีขึ้นมากนะครับ โห น้องชอนตกเร็วกว่าโกอูแล้วเนี่ย อวดป๊าป๊าหน่อยว่าน้องชอนตกเก่งแล้ว
ตกเก่ง
ทำให้ป๊าป๊าดูหน่อยครับ
เร็ว
แปว
Few moments later.
ปรบมือให้เด็กชายณัชรสคมนอภาด้วยนะครับ ฉันนั่งตกเป็ดอยู่ริมตลิ่ง ดูหน่อยวิธีการปรับเบ็ดทำยังไงครับ หมุนตรงนี้เหรอครับ โอเคมันก็จะสั้นขึ้นนะ อ่ะ ลองดู
ถ้าใครชนะได้กินเป็ด
ได้กินเป็ดที่เป็นพลาสติกหรือว่าเป็ดจริงๆ
กินเป็ดที่เป็นพลาสติก
โอ้
ป้
คน
อมปาก
กินเป็ดปลอมๆนะ คนชนะได้กินเป็ดปลอม
กิน
น้องชอนจะกินเป็ดปลอมๆเพราะน้องชอนชนะ นะคนชนะได้กินเป็ดนะ อิ่มเลยมีเป็ดหลายตัว แล้ว อ่ะมาเลย เอส Super Sean
ผู้ชาม นี่ครับ
เนี่ยพอเราทำสั้นๆแบบเนี้ยชิดๆแบบเนี้ยตกง่ายสุดๆเดี๋ยวนะให้น้องชอนทำให้ดู เพราะว่ามันไม่ต้อง control อะไรมาก ดูนะ นี่ ใครเพิ่งหัดเล่นก็หัดจากสั้นๆไปก่อนนะคะแล้วก็ค่อยๆขยายได้ออกมาให้มันยาวๆก็จะเล่นง่ายขึ้นนะครับ
นี่ครับ
โอเค
น้องยังไม่ได้นะคะอย่างนี้
<laughs> อ่ะน้องทำให้ดูหน่อย อ่า อยู่นี่ครับ ได้แล้ว โอเคเดี๋ยววันนี้โกอูกับน้องชอนจะมาแข่งกันตกเป็ดเดี๋ยวมาดูว่าใครตกเป็ดเก่งกว่ากันนะ ไปเลยเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
เริ่มเลย
มา โกอูได้หนึ่งโกอูได้สอง
ไปแล้วครับ
ไปแล้วค่ะอ๋อรู้เลยนะคะว่าใครชนะ
โอ้
เพราะว่าอ่อนให้อ่อนให้อ่อนให้
เอาหัวยาวๆเลย
โอเคเอาไปวางสี่เท่าแล้วทีนี้โกอูจะนับหนึ่งถึงสามแล้วก็จะตก หนึ่ง สอง สาม ไปแล้วครับ
อย่าทำมืออย่างนั้น
อ่ะโอเคโอเค โอเคได้แล้ว ตัวที่ห้า
น้องยันตัวที่สี่เลย
อ่าไหนรอรอน้องชอนตัวที่ห้า ได้เปล่าเนี่ยตกได้เปล่าไม่ได้ก็อูตกแล้วเนี่ยชอนกับโกอูใครจะได้ก่อนโกอูคิดว่าโกอูนะ ตามมาติดๆเลยน้องชอนมา
น้องอยากได้ที่หก
น้องใกล้แล้วน้องใกล้แล้วน้องน้องอ้าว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  อันนั้นอันนั้นคือตกอะไรรู้ป่ะตกกะละมัง <laughs> ตกกะละมัง หนึ่งสองสามตกกะละมัง อ่าตกกระมังกระเด็นเลย น้องช้าง แวะชมเป็ดในบ่อเหรอ งงเลยอ่ะ เสียงอะไร โอ้โอ้เสียงอะไร เสียงอะไร อ่าโอเค ดูเป็ดต่อ อ่ะ ดูพี่ชอนตกเป็ดครับ
ดูพี่ชอนตกตกกระมังครับ
อ่า ไม่ได้ตกเป็ดนะครับ ตกกระมังทีละ อ่ะ ไปกันใหญ่แล้วครับคนนี้
โอ้ย
ตกเป็ดเก่งแล้วก็เลยตกกระมังต่อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล good morning
ก็ มัน ตกกระมัง
ส่วนคนนี้ก็ยังไม่เลิก
ตอนนี้จะจะหล่นจากเก้าอี้ไหมอ่ะ
ไม่หลุด
ไม่หล่น ไม่หล่นจากเก้าอี้
ไม่หล่น อันนี้หรอ ถ้าเกิดดึงแรงๆก็อาจจะหล่น งั้นวันนี้น้องชอนกับกอูขอลาไปก่อนกับคลิปตกเป็ดนะครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ มองหน้าด้วย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
โอเค